ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใคร อยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
โอ้โหหอมไข่เจียวหอมหอมน่ากินจังเลย กินเลยดีกว่า มันไม่ได้ดิมัน มันถึงรายการเวลาสอนศิลป์แล้วสวัสดีครับ เจอกับพี่โจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ <laughs> แหมซ่อนไม่ทันแล้วใช่ไหม ข้าวไข่เจียวครับพอดีว่า มันยังไม่ถึงเวลากินแล้วนะครับแต่ว่าเห็นไข่วางอยู่แล้ววันนี้เนี่ยในรายการสอนศิลป์พี่โจอยากจะใช้เจ้าเปลือกไข่มาสอนน้องๆทำงานศิลปะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาไข่มาแล้วก็มาทำเป็นข้าวไข่เจียวแบบนี้นะครับหอมหอมน่ากินทีเดียว แต่ว่าเอานะข้าวรอไว้ก่อนตอนนี้เรามีเปลือกไข่นี่ครับนี่ นะฮะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าเจ้าเปลือกไข่เรียบๆแบบนี้เนี่ยจะกลายเป็นงานศิลปะที่สวยงามได้มากน้อยแค่ไหนติดตามได้ในสอนศิลป์วันนี้ครับ
ช่วงวาดเด็ดเด็ดแบบเด็กๆ
เอาละครับในช่วงวาดเด็ดๆแบบเด็กๆตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่โจจะมาพูดถึงเรื่องราวของการตกแต่งประดับให้ไข่มีความสวยงามนะครับปกติเนี่ยจะมีเทศกาลอยู่เทศกาลหนึ่งครับที่เกิดขึ้นกับชาวคริสต์นะครับนั่นก็คือเทศกาลอีสเตอร์นะครับ เทศกาลอีสเตอร์นะครับที่เขาจะนำเอาไข่มาตกแต่งให้เป็นไข่ที่มีลวดลายสวยงามนะครับก็จะมีลักษณะลวดลายต่างๆกันไปนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่โจจะมาชวนน้องๆวาดรูปไข่อีสเตอร์กันก่อนอื่นนะครับวาดรูปไข่ขึ้นมาก่อนหนึ่งฟองลักษณะของไข่ก็เป็นประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็กำหนดลวดลายของเขานะครับโดยรอบเป็นเส้นๆแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะใส่เส้นที่เป็นคลื่นวิธีการทำลวดลายของพี่โจเนี่ยจะไล่ไปตามความโค้งของเปลือกไข่นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราลากเป็นเส้นตรงปุ๊บเนี่ย จะดูไม่ออกว่ามีความนูนของเปลือกไข่อยู่นะครับ ความโค้งๆออกมาหน่อยแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็แบ่งช่องที่จะทำเป็นลวดลายของพี่โจไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ลวดลายเข้าไปพี่โจจะใส่เป็นรูปดอกไม้ แล้วก็มีเส้นเชื่อมกัน ช่องแบ่งลวดลายด้านบนนะครับแบบนี้นะครับเส้นโค้งเป็นคลื่น มีการเติมเส้นขอบเพิ่มเติมเข้าไปปั๊บจะมีดอกไม้ชั้นล่าง หนึ่งชั้น ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ถึงขั้นตอนของการ ระบายสีตกแต่งลวดลายสีที่พี่โจใช้ครับนี่เป็นสีออยล์พาสเทลนะครับ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับไข่อีสเตอร์ที่มีลวดลายสีสันสวยงามแบบนี้นะครับจากไข่ธรรมดาธรรมดาที่มีสีเรียบๆนะครับเรานำมาตกแต่งให้สวยงามกลายเป็นแบบนี้นะครับ นี่จริงๆแล้วลวดลายบนไข่อีสเตอร์นะฮะจะมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับพี่โจมีตัวอย่างให้ดูนะครับตกแต่งไข่ด้วยนี่ครับผูกโบนะครับประดับตกแต่งด้วยอุปกรณ์เครื่องประดับต่างๆนะครับก็จะสวยงามน่ารักไปอีกแบบหนึ่งเป็นเทศกาลของชาวตะวันตกของศาสนาคริสต์เขานะครับ
ช่วงสอนศิลป์กับชิ้นงานมันๆ
ในบ้านเราที่ประเทศไทยแห่งนี้นะฮะก็อาจจะพูดถึงเรื่องราวของไข่อีสเตอร์กันน้อยสักหน่อย นะครับอาจจะมีโอกาสได้ paint ไข่หรือว่าทำงานศิลปะแบบนี้น้อยไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นพี่โจจะมาชวนน้องๆวาด รูปลงบนสิ่งที่หาได้ง่ายกว่านั้นนะครับนี่ครับก้อนหินที่ใช้ตกแต่งสวนแบบนี้นะครับเราจะมาทำให้เขากลายเป็นก้อนหินประดับสวยงามนี่หาก้อนหินที่คิดว่าเหมาะสมแล้วนะครับเราก็นำมาทำการทาสีถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆใช้ สีอะคริลิกนะครับ ระบายลงไปบน หินเลยแบบนี้นะครับเนื้อสีมันก็จะติดยากนิดนึงนะครับนี่ต้องระบายหลายๆชั้นหน่อยนะครับซึ่งอาจจะทำให้เอเสียเวลาในการระบายแล้วสีอาจจะได้ไม่เป็นสีตามที่เราต้องการนะครับเขียนรูปยากไปนิดนึง สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดระบายสีลงบนหินเพราะฉะนั้น พี่โจก็จะมี ก้อนหินที่ทาสีขาวไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็นำมาทำลวดลายนะครับนี่เห็นไหมครับทาสีขาวไว้ได้เรียบร้อยแล้วเอาละที่พี่โจบอกไปในช่วงที่แล้วว่าไข่อีสเตอร์เองก็สามารถมีลวดลายได้หลากหลายรูปแบบก็จะทำคล้ายๆกัน พอพี่โจใช้เป็น สีขาวรองพื้นไว้นี่พอสีเหลืองระบายลงไปก็จะติดสีชัดเจนเลยนะครับ เติมแถบสีแดงลงไปบ้าง ตรงนี้อาจจะ เติมลวดลายเข้าไปก็ได้นะครับว่าเอ๊อยากจะให้มี ลายอะไร พี่โจแอบเขียนชื่อตัวเองลงไปบนหินด้วยนะครับ ลวดลายของหินแบบนี้นะครับจริงแล้วเราสามารถสนุกกับเขาได้ ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลยนะครับน้องคิดลวดลายอะไรยังไงได้ก็ระบายลงไปได้เลยนะครับก็จะเป็นรูปทรงที่เป็นธรรมชาตินี่แบบนี้นะครับพี่โจก็เหมือนกับเป็นที่ทับกระดาษแล้วก็เอาไป อวดคุณพ่อคุณแม่อวดใครก็ได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของ ก้อนแรกที่พี่โจไม่ได้ทาสีรองพื้นนะครับแล้วก็ใช้สีเหลืองระบายลงไปเลยเห็นไหมครับ หรือว่าอยากจะระบายเป็นรูปลวดลายอื่นๆนะครับนี่เป็นตัวอย่างเยอะมากเลยวันนี้นะครับสีส้มจุดสีเขียว สีเหลืองเป็นพื้นลายๆนะครับ แล้วก็อันนี้รูปทรงที่คล้ายๆกับไข่อีสเตอร์ที่พี่โจสอนวาดรูปไปในช่วงที่แล้วนะครับวาดเด็ดๆแบบเด็กๆนี่ลวดลายอาจจะมีดอกไม้นะครับ นี่ ลายสีแดงพาดขาวแล้วก็มีจุดสีเหลือง ครับ น้องๆอาจจะดึงเอารูปร่างหรือว่าสีสันสัญลักษณ์ของตัวอะไรก็ได้นะครับนี่ครับสีคล้ายๆอินเดียนแดงแบบนี้นะครับหรือว่าจะวาดออกมาเป็นรูปตัวละครก็ได้ครับลักษณะคล้ายๆหูของกระต่ายรูปนี้เหมือนกระต่ายเพราะฉะนั้นเราก็เลยวาดรูปกระต่ายลงบนก้อนหินก้อนนี้นี่เป็นยังไงดูลักษณะของธรรมชาติของเขานะครับนี่ เติมเป็นหน้าคนนะครับแบบนี้เราก็เอาไปตั้งได้อ่าเป็นยังไงบ้าง และนี่เลยอันนี้ก็รูปร่างเหมือนไข่เหมือนกันนะครับเขียนลงไปว่า Happy Easter นี่แค่นี้เองนะครับก็สามารถมี หินสวยๆที่เรียกว่าเรา ระบายสีลงไปเท่าไหร่ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องรอเทศกาลอีสเตอร์เหมือนชาวตะวันตกเขา ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆมีไอเดียเจ๋งๆที่จะระบายสีวาดรูปลงบนอะไรนอกจากก้อนหิน นี่ลองคิดดูตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแหมไม่ต้องรีบคิดครับถ้ายังคิดไม่ออกก็ไม่เป็นไรค่อยๆคิดถ้าเกิดคิดออกแล้วบอกพี่โจมาได้นะครับถ้าเกิดบอกใน Facebook ก็จะสะดวกหน่อย ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ นะครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากจะบอกให้คนอื่นรู้บอกเป็นอีเมลก็ได้สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับหรือว่าจะส่งเป็นจดหมาย ไปรษณียบัตร หรือว่าชิ้นงานมาอวดพี่โจก็ได้นะครับตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัทธ์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่โจขอตัวไป หาแรงบันดาลใจในการวาดรูปลงบนหินสวยๆแบบนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดิม สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่นี่ไทย พี บี เอส กับพี่โจพานุพลและรายการสอนศิลป์วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
ปลดปล่อยจินตนาการ อ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยหรู ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน